กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลากว่า 15 ปีมาแล้ว ที่เราถูกล้อมปราบ ถูกล้อมฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม ทั้งที่ตัวคนที่ตายนั้นไม่ได้มีอาวุธอยู่ในมือเลยแม้แต่เพียงศพเดียว เมื่อ 15 ปีที่แล้วนั้น ผมยังเป็นแค่เด็กชายวัย 10 ขวบ เวลาล่วงเลยมาบัดนี้ผมอายุ 25 ปี แต่ว่าแม่ๆสาวๆเสื้อแดงก็ยังคงเป็นสาวอยู่จนทุกวันนี้ เปลี่ยนไปก็เพียงแต่ผิวหนัง ที่อาจจะหย่อนคล้อยลงไปบ้าง แต่ไม่เป็นไร ต่อให้ผิวหนังจะหย่อนคล้อย แต่หัวใจยังคงมีไฟลุกโชนในการต่อสู้แน่นอนใช่ไหมพี่น้อง ก็นะครับ เราอยากจะทวงความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดง เรามาจัดงานรำลึกทุกปี เราคาดหวังว่าปีถัดๆไปหลังจากนี้จะเป็นงานรำลึกที่ยิ่งใหญ่และทรงเกียรติ เป็นงานรำลึกที่เชิญเมิน ที่เราสามารถนำคนที่สั่งฆ่าลงโทษแล้วเข้าคุกได้ เราคาดหวังในสิ่งนั้น สิ่งที่เราต้องการคือการนำผู้สั่งฆ่า เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หลายๆศพที่ตาย บริเวณโคกวัวนี่ก็หลายศพ บริเวณถนนดินสอนี่ก็อีกหลายศพ มันน่าอนาใจ ที่เมืองหลวงที่ศรีวิไลกำลังจะมี Entertainment Complex แต่มีคนตายทางไกลมีคนตายกลางเมือง แต่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม ความผูกพันของคนเสื้อแดงเป็นคำถาม ที่ตั้งแต่เด็กผมสงสัยมาโดยตลอด ต้องยอมรับว่าตอนเด็กเนี่ยพ่อผมแทบไม่ได้นอนบ้าน กลับบ้านจากทำงานมาเปลี่ยนเสื้อ แล้วก็ไปนอนผ่านฟ้านอนราชประสงค์ ตอนนั้นผมก็ได้แต่ถามว่าทำไม พ่อจึงต้องทำ ทำไมพ่อถึงต้องเสียสละตัวเองในการไปนอนริมถนน ในการไปนอนเฝ้าเวทีชุมนุม แต่พอโตมาจึงได้เข้าใจว่า ความผูกพันของพี่น้องเสื้อแดงนั้น มันมีมากเสียเหลือเกิน บางคน ได้เจอหน้ากันมากกว่าญาติมิตร บางคน เสียสละชีวิตแทนกันได้ ดังเช่นกรณีวัดปทุมที่ตาย6 ศพ 6 ศพนั้นตายเรียงกันเพราะคนหนึ่งตายคนสองช่วยคนหนึ่งคนสองตายคนสามช่วยคนสองนี่คือความผูกพันนี่คือความสัมพันธ์ของคนเสื้อแดง มันต่างกัน ความสัมพันธ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ กับกัน นักการเมืองไม่เคยมีความสัมพันธ์เหล่านี้ เพราะนักการเมือง แม้ว่าจะสู้เคยเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเรา แต่เมื่อมีอำนาจมีเงินมีตำแหน่งที่ปรึกษานายกก็พร้อมที่จะย้ายข้างทันที นี่คือความแตกต่างของประชาชนกับนักการเมือง ประชาชนเรานั่งรถเมล์มาชุมนุม นักการเมืองนั่งรถตู้เย็นฉ่ำมาที่เวทีชุมนุมแต่เขากลับได้อำนาจชี้นำพวกเราได้ ในเมื่อพวกเรายังต้องกลับไปกินมาม่าปลากระป๋องแต่เขาสามารถดินเนอร์หรูๆในโรงแรมได้ นี่แหละคือความเจ็บปวดพี่น้อง แต่ความเจ็บปวดของคนเสื้อแดงนั้น มันเป็นความเจ็บปวด ที่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นความเจ็บปวด ที่มีการตายมากที่สุดในการเมืองไทย แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ยังคงมีความงดงามอยู่ ความงดงามที่ว่านั้นมันก็คือชนชั้นล่างอย่างพวกเรา ลุกขึ้นมาทายท้ากับชนชั้นนำว่ากูนี่แหละคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง นี่คือความสวยงามของคนเสื้อแดงในขณะนั้น จวบจนทุกวันนี้เราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมพี่น้อง เรายังคงยืนยัน ว่าประชาธิปไตยไม่ใช่ขึ้นอยู่ว่าพรรคการเมืองไหนเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ว่ากลุ่มใดหรือตระกูลใดจะผูกขาดคำว่านักสู้ประชาธิปไตยใช่ไหม เราทุกคนก็สู้เพื่อประชาธิปไตยได้ ไม่จำเป็นต้องมีเงินหลายหมื่นล้านไม่จำเป็นต้องเป็นตระกูลใหญ่เราตระกูลเล็กๆเราก็ยืนสู้เพื่อประชาธิปไตยได้ นี่แหละพี่น้อง ผมยังคงคาดหวัง ว่าความยุติธรรมจะบังเกิด ความยุติธรรมจะบังเกิดภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย รัฐบาลที่นำโดยคุณอุ๊งอิ๊ง คุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นนายกรัฐมนตรี ที่เป็นลูกของอดีตนายกทักษิณ อดีตนายกทักษิณผู้ที่เคยเปรียบ ดังตนเองเป็นผู้ร่วมในการต่อสู้แม้เท้าของเขาไม่เคยมายืนอยู่บนพื้นในวันที่มีปืนกระสุนดังก็ตาม แม้เท้าของเขาไม่เคยมาเยือนงานรำลึกวีรชนก็ตาม แต่เราก็ยังถือว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมรบ เขาเป็นผู้ถูกกระทำนะครับเรายังคงคาดหวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะนำความยุติธรรมมาสู่พี่น้องได้ ให้ความที่เคยเป็นเพื่อนได้เตือนใจกันว่าที่ตรงนี้ณปัจจุบันนี้ ยังคงมีคน รอคอยความยุติธรรม ยังคงมีญาติผู้เสียชีวิต รอความยุติธรรมที่จะได้รับ ยังคงมีคนเป็น ที่รอความยุติธรรมในการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ ศพที่ตายทุกคนมีญาติพี่น้อง ศพที่ตายทุกคนไม่มีใครเป็นผู้ก่อการร้าย ความยุติธรรมที่เราต้องการได้รับคือความยุติธรรมในทางกฎหมายและความยุติธรรมในการยอมรับทางสังคม ว่าเราไม่ใช่ม็อบก่อการร้าย เราไม่ใช่ม็อบรับจ้าง เราไม่ใช่ม็อบล้มสถาบัน นี่คือความยุติธรรมที่เราควรจะได้รับเพราะคนเสื้อแดงนั้นเจ็บปวดมามากเกินพอแล้ว สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ เพราะอยากจะฝากว่า คืนความยุติธรรมให้คนเป็น คืนความยุติธรรมให้คนตายนิรโทษกรรมให้คนเป็น เราต้องอย่าหลงลืมคนตาย และเราต้องอย่าละเลยคนเป็น ปัจจุบันนี้ยังคงมีคนเป็นติดคุกอยู่เป็นจำนวนมาก เรารอคอยร่างพรบนิรโทษกรรม ที่รวมมาตรา 112 เราคาดหวังว่ารัฐสภา จะเป็นทางออกให้กับปัญหาเหล่านี้ เราคาดหวังว่าพรรคเพื่อไทย จะช่วยเป็นแรงหนุนในการคืนความยุติธรรมให้สังคมคืนความยุติธรรมให้คนแสดงเพราะพ่อคุณก็ได้รับความยุติธรรมคืนไปเยอะแล้วขอบคุณครับ
โอเคครับ